ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะนายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็ได้เป็นประธานประกอบรัฐพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถในการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองและก็ประเพณีอันล้าสมัยเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของนานาชาติซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและก็วัฒนธรรมครั้งแรกของประเทศโดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ปลัดจังหวัดสุรินทร์ศาลทหารตำรวจส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีในเทื่อนี้ค่ะ
สำหรับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเพิ่นกะทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ที่พระราชวังเดิมกรุงธนบุรีครับเพิ่นเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยและสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีทรงเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สี่แห่งราชจักรีวงศ์นะครับเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับและก็เสด็จสวรรคตครับเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สิริพระชนพรรษานะครับได้หกสิบ เอ่อ หกสิบสี่ พรรษาครับรวมเวลาปกครองสยามประเทศได้ สิบเจ็ด ปี และเพิ่นก็ทรงเป็นวีรกษัตริย์นะครับที่เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองและกับประเพณีอันล้าสมัยนะครับเพื่อให้เป็นที่ยอมรับในหน้าหน้าประ หน้าหน้าชาติหรือหน้าหน้าประเทศนะครับพร้อมทั้งเปลี่ยนสังคมและวัฒนธรรมเทื่อแรกของประเทศนำโดยเพิ่นทรงมีพระราชดำรัสนะครับว่าอย่าติดของเก่าอย่าตื่นของใหม่จงทำหาดีในของเก่าและของใหม่ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายอย่างครับได้แก่ทรงแก้ไขธรรมเนียมข้าราชการเข้าเฝ้าให้สวมเสื้อเช่นชาวตะวันตกนะครับทรงทำสัญญาราชไมตรีกับการต่างประเทศและชาติตะวันตกเช่นสนธิสัญญาเบาริงนะครับและก็ทรงสนพระทัยที่สิเรียนรู้ภาษาตะวันตกและวิชาการโดยเฉพาะวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ทรงชำนาญนะครับในการทำนายจนว่าเพิ่นนะครับสามารถทำนายการเกิดสุริยุปราคาที่ตำบลว่ากอนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้อย่างแม่นยำและเพิ่นก็ได้รับการขนานพระนามนะครับว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยทั้งนี้นะครับเพิ่นก็ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่หลายประการกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติจนว่าฮอดซุมื้อนี้ครับ
ค่ะก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่นำความเจริญก้าวหน้านะคะมาสู่สยามประเทศของเฮานั่นเองนะคะ
ครับ